Say hi say hello เหล่าเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับ PoNDKi เช่นเคยค่ะ วันนี้ปอนอยู่กับเกมคนเก่งฟ้าประทาน เป็นเกมจากการ์ตูนอนิเมะชื่อดัง ไปดูกันเลยค่ะว่าตัวเกมจะสนุกขนาดไหน แล้วก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ PoNDKi ด้วยนะ
これは浦飯幽助、
มาแล้วค่ะคุณผู้ชม
その仲間たちのもの。
ตัวภาพดีมากเลยนะคะ ภาพค่อนข้างคมเลยเนาะ ลุยค่ะ
試練を乗り越えた。
ไปค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กับอุราเมชินะคะคุณผู้ชม สำหรับพระเอกของเรานะ นี่ เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะคะสำหรับคนเก่งฟ้าประทานนะคะ รัวหมัดไปรัวหมัดไป ก็ทำตาม tutorial ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เริ่มเกมมาเนาะ ทำ quest ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ ภาพดีนะคุณผู้ชมภาพค่อนข้างคมแล้วก็สวยเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพระเอกนะคะ แล้วก็เพื่อนพระเอกนะคุณผู้ชม เป็นการ์ตูนในตำนานมากเลยนะคะ ใครเคยดูบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แล้วก็ใครชอบตัวละครตัวไหนบ้างคอมเมนต์มากันนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นระบบกาชานะคะ นี่สวยเนาะ ภาพดีนะเพราะว่าภาพดีเลย อ่ะเดี๋ยวปอนทำภารกิจไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเนาะทำตามบทฝึกสอนไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่พระเอกเราใช้ skill ต่อยนะคะคุณผู้ชม เหมือนจะเป็นบอสนะคุณผู้ชมค่อนข้างถึกเลยอ่ะ นี่ใช้ skill active ค่ะ เขาเป็น heal ค่ะคุณผู้ชมน้องคนนี้เป็น sup นะ และ heal แรงมาก เหมือนเขาก็จะดำเนินเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเราก็ทำตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคปรากฏคูณ2ได้แล้วนะดีค่ะ จะได้ไวหน่อย เจอบอสอีกแล้วค่ะ เหมือนเขาก็จะดำเนินเนื้อเรื่องตามฉบับการ์ตูนไปเรื่อยๆด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่าปอนชอบภาพมากงานภาพดีมากนะคะ ชมงานภาพเยอะมากเพราะงานภาพดีจริงๆอยากให้ทุกคนได้เล่นนะสำหรับใครที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องคนเก่งฟ้าประทานนะคะก็แนะนำเลยค่ะเกมนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่เราได้คูรามะมาอีกแล้วนะคะคูรามะไหมเขาชื่อคูรามะเนาะคนนี้ หูคูรามะดีมากคุณผู้ชมคูรามะตีเป็นหมู่เลยนะ ทำ damage ไป 13,160 นะคะด้านบนเนาะ นี่พระเอกของเราเสียเป็นเป้าเดี่ยวเนาะคุณผู้ชม น้องคนนี้ฮิวแรงมากนะคุณผู้ชมจริงๆ คุรามะเก่งนะเพราะว่าคุรามะเก่งเลยน่าหามาอยู่ในทีม ไปลุย อ้าวพระเอกเราไปไหนแล้ววะคุณผู้ชมพระเอกเราไปแล้วเหรอ นี่ โหเราเจอบอสอีกแล้วนะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าปอนไม่ได้อัพตัวเรามาเลยนะคุณผู้ชมอัพแค่น้องแทงมาเวลเดียวนะ ไหวไหมไหวไหมน่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ค่ะ ปอนกดข้ามเลยนะคุณผู้ชมจะได้ไวๆเนาะ โอเค โอเคค่ะคุณผู้ชมมาถึงในส่วนของหน้าดาวน์โหลดนะคะ ก็คุณผู้ชมสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ปอนปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชมกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลย ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ แล้วก็กดเปิดได้เลยนะคะ กดติดตั้งได้เลยค่ะ กดเปิดได้เลยค่ะ ก็ตัวลิงก์จะลิงก์ไปที่เกมที่เราจะเล่นนะ กดตรวจสอบดูได้เลยค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะเพื่อดาวน์โหลดตัวเกมค่ะ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาติดตั้งตัวเกมกันค่ะ กดติดตั้งได้เลยค่ะ แล้วก็กดเปิดได้เลยนะคะ เพื่อเข้าสู่เกมค่ะ มาถึงหน้าลงชื่อเข้าใช้นะคะ คุณผู้ชมจะลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google Gmail ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลก็ได้นะคะ ส่วนปอนจะลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงช่องกล่องจดหมายตรงนี้นะคะ ให้กรอกอีเมลของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดรับรหัสนะคะ แล้วก็เอารหัสมากรอกในช่องกรอกรหัสตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย มันให้เรารันด่านไปเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชม โอ้อันนี้ได้ร่างใหม่ปะร่างชุดสีขาวนี่คือเป็นร่างที่มีดาบนะคะ จะโหดกว่าร่างชุดสีฟ้านะคุณผู้ชมโอ้ดูดิ ตีเป็นแถวตรงนะคะ แล้วก็รุนแรงมากๆนะคุณผู้ชม มาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทาง X7 Game เนี่ยเขาแจกอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมก็คลิกไปที่แถบด้านซ้ายเลยนะคะ นี่คลิกตรงนี้นะคะแถบด้านซ้ายเนาะไปที่สวัสดิการค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะคุณผู้ชมมีรหัสของขวัญ2อันนะคะโอเคเดี๋ยวปอยกดรับรหัสของขวัญเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมนะคะ ไปที่ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมตัวโค้ดตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาโค้ดมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะ โหคุณผู้ชมแจกเยอะนะนี่คือมาจากโค้ดด้วยนะคะ แล้วก็ที่เหลือเป็นมาจากในเรื่องของตัวเกมนะคะ ที่แจกเรานะ นี่คุณผู้ชมก็มีเกมแจกด้วยนะคะ แล้วก็ได้จากโค้ดมาด้วยนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวปอนจะไปสุ่มนะคะสัก17 โลสัก10 โลก่อนแล้วก็เดี๋ยวอีก3 โลเดี๋ยวปอนไปหามาสุ่มให้มันครบ10เนาะเดี๋ยวปอนกดเลยนะ10 โลแรกนะคะคุณผู้ชม คือได้ตัว SR ที่มันพอใช้ได้ก็โอเคนะแต่ได้ SR อุ้ยได้ SR คุณผู้ชม โชคดีมากค่ะคุณผู้ชม
私は三途の川の水先案内人、
นี่ได้น้องคนนี้มานะคะน้องโบตันอันนี้ก็จำได้นะคะเป็น
ボタンちゃんよ。
support แล้วก็เป็น heal นะคะ แล้วก็มีตัว buff ให้ด้วยนะคุณผู้ชมนี่ โอ้ยน่าจะแรงนะคะ มี heal ด้วยแล้วก็บวก Attack 30% ด้วยนะคะอ๋อไม่ใช่คุณผู้ชม heal 2,500 บวกกับ 30% ของค่า Attack นะคะ แล้วก็มีอ๋อแล้วก็บวก Attack ด้วยคุณผู้ชม 15% หูอันนี้น่าจะเป็นตัว buff ที่ดีที่สุดในเกมนะ ถ้า heal ด้วยแล้วก็บวก Attack ด้วยแบบนี้นะคะปอนคิดว่านะ ดีค่ะ โอเค เราได้ตัว buff มาแล้วนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปหาตัว damage กันนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ปอนจัดทีมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงดันกันต่อนะคุณผู้ชมปอนจะทำตาม mission ไปก่อนนะคะ เพื่อรับของต่างๆนะ นี่ปอนได้อีก10 roll แล้วนะปอนไม่สุ่มเลยนะคุณผู้ชม ขอสีทองสักตัวได้ไหมอะโลภไปปะ อู้ทองได้ทองคุณผู้ชม ได้ทองอีกแล้ว ขอตัว damage ค่ะคุณผู้ชมนี้ตัว damage ค่ะโอเคนะ อยากได้ตัว damage ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เรามี sup แล้วนะแต่ว่าเราขาดตัว damage นะคะ เดี๋ยวเราเอาน้องคนนี้ไปลงก่อน ลุย ตอนนี้ตัว damage ครบแล้วนะคะแล้วก็ตัว sup แล้วก็ครบแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวปอนทำตามภารกิจไปเรื่อยๆเลยนะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวยังไงปอนขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะ แต่ว่าก่อนไปนะคะ ปอนขอฝากแอปพลิเคชันดีๆก่อนค่ะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน X7 Game ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มรวบรวมเกมมือถือจากหลากหลายผู้พัฒนา โดยเฉพาะเกมจากจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำหน้าที่เป็นเกม Marketplace แล้วก็เป็นตัวแอปพลิเคชันที่ปอนดาวน์โหลดเกมนี้มาด้วยค่ะ และในแอปพลิเคชันนั้นยังแจก gift code และคูปองเงินสดอีกมากมายด้วยนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับแอปพลิเคชัน X7 Game